เขาบอกตั้งทีแรกแล้วว่าเขาขอนั่งส่วนตัว แต่คุณก็ ทำไมผมได้ยินผมทำกับข้าวอยู่
ผิด
ไม่ใช่คุณผิดคุณเข้าใจผิด
ผมผิด ผิดจริงๆที่เอาลูกมานั่งกินข้าวตรงนี้เพราะมันเรื่องส่วนตัวของมึง
ไม่เกี่ยวนั่นเป็นความเข้าใจของคุณ
ของคุณก็ส่วนตัวกับลูกนี่
ได้อะไร แล้วมึงจะได้อะไรชีวิตกูไม่มีอะไรเลย
ผมไม่อะไรผมไม่ได้จากพี่อยู่แล้วแต่ผมมันจะถึงยืนฟังพี่ถามว่าพี่ผมเป็นกลางถามว่าพี่พี่มีปัญหาอะไรพี่
มึงต้องวัดกันคืนนี้ พอนอนต่อไปเป่ายาพรุ่งนี้เช้า
ผมไม่ได้มามาเพราะว่าใครถูกใครผิดแต่ผมให้พี่พูดมาก่อนที่ผมยังไม่ได้ฟังพี่เขาพูดเลยนะ ผมยังผมฟังพี่ก่อนนะ ผมผมผมเปิดผมเปิดใจไม่จะมาปุ๊บเลยพี่ควรมาอย่างนี้พี่พี่ว่าพี่พี่ไม่สบายใจไหมพี่พูดมา อ่ะผมแฟร์ไหมพี่ผมลูกผู้ชายไหม ผมลูกผู้ชายไหม
ถามคนนะ
ไม่ใช่มาปุ๊บเนี่ยว่าพี่ผิดอย่างเดียว
ไม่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 ต้องถามผมถามคนอังกฤษลูกสาวผมเดินกับลูกชายเดินตาม
ก็นั่นไงคือผมยังไม่ได้ถามเขานี่คือถามก่อน
ถาม